สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วทุกคน ว่าสิไปงานวันเกิดบ่าวเสือ แต่ว่าฝนคือสิตกพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ลมฝนมาแล้ว
สบายดี โอ้ จักกะมา
ไผ ตอนนี้นะถามแม่นางตุ้ยๆ อยู่ทุกคน เพิ่นว่าสิมาสู่ พี่น้อง สิไปได้บ่ สมืดบาดมืดพ้นแท้ โอ้นะ มืดตึ๊บเลย นี่มันมืดไป อันนี้คือท้องฟ้านะ เนี่ย ตรงนี้มันสว่างนิดหน่อย ฮะ ต้นมะฮุ่งข่อยเฮาก็ซ่อมใบออกพี่น้อง มาจักมื้อกัน จั่งสิอยู่บ้านอยู่ซ่องเคลียร์สวน มันหกแฮงอีหลีทุกคน ล็อกไม่เห็นควรนะ ไป เดี๋ยวถามแม่นางมาก่อนพี่น้อง นางมาแล้วทุกคน ไปแล้ว พอค่ำแล้วก็ผู้คนก็เงียบกริบเลยพี่น้อง โอ้ย ไงเนี่ย ลมฝนอีก เอ้า เดี๋ยวเข้าไปติดตามอยู่งานวันเกิดบ่าวเสือแล้วกันพี่น้อง เอ้า มันคือมืด
กินกบกินเขียด
อ้าว มันงามเลย เริ่มแล้ว
ไปทุกคน ไปพ้อกันบ้านบ่าวเสือพู้นแหละ ข้าวเขามันเขียวแล้ว ข้าวเขานา
อันนี้แล้วคือข่อยกะ ฮะ พอดี
เธอบ่มีตา
ไปใช้ไม่ง่าย
เอ้า ก็เดี๋ยวไปอยู่แต่พุ้นแต่ตะเวนพู้น เออ
ก็เดี๋ยวว่าไปแต่เวนพู้น เออ บ่ไหวเด้อ สิขับไปเหรอ ทางเพื่อนกันเนาะ เงียบไฟให้เป็นไงพี่น้อง ตานางบ่ค่อยห่วงเด้
โอ้ย มันคือเป็นมั่วสลัวแบบนี้วะ
อ้าย เฮ็ดบาปผู้เฒ่าพี่น้อง ตารถแฮงกับบ่ฮู้อยู่
เอาโคมใช่บ่นั่นนะ
เอาโคมใส่หัวนะแม่ใหญ่ อีหยังฝนมันมาตกตอนค่ำหมด ฝนกะสิตกพี่น้องเอ้ย โอ้ มันมืดเลยนะ มันดันทาง
มาพ้อหญิงเจี๊ยบพอดี
มาพ้อมันยังอยู่นี่ เอ้ย นั่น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 
พ้อกันอยู่เฮือนอำมาลาเด้อทุกคน
ไปคอยมาอะไรพี่น้อง
มาถึงบ้านอำมาลาแล้ว เฮาก็เฮ็ดอยู่แต่ในเฮือนบ่
น่าจะ เพราะว่าฝนมันสิตกนะ เออ โอ้ย
ปี๊ด
คือมาจอดเนาะ เก็บผู้เฒ่า
ไปเมือ
<laughs> ป้าหลายช่องเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เจ๊แหล่บ่ได้ไปหาเห็ดนำเขาบ่ บ่ได้ไปหาเห็ดนำเขาบ่
ไปแล้วค่ะ
ได้อยู่
เป็นราคามา
ฝนตกหว่างค่ำนี่นี่นะ เอ้า
โอเคแฮง
ซุมเฮาผู้หาเห็ดอยู่ในป่าคือบ่ได้มีผล
ฝนตกแฮงเลย
ว้าว
กระสันโต
เออ
กลางโต๊ะก็ทันได้แล้ว เพราะว่ามาตัดบ้านค่ำ
เออ แล้ว นั่นๆ แล้วบ่เอาเอื้อย
แล้วตุยตีท้ายแวบๆ เจ้าน่ะ บ่ได้เบิ่งผู้เฒ่าเลย
สวัสดีค่ะ
เจ๊แหละ เขารถถิ่มผู้เฒ่าแล้วเฮ็ดบาปแล้วซุข้อยละเก็บมา
โพดจากโพดอยู่อันได้ลูกแล้วกันคู่ละกา ให้ได้คู่ได้อเนาะเจ๊เจี๊ยบ จะไปตลอดค่ะ เอาพาราโดเหยียบเชือก
ติบข้าวเจ๊
ไอ้วอนเจ้าคือหมานแท้
หมานหยัง
หมานเห็ด เจ้าไปหาทางใด หัวแดงบ่ เขาเห็นน่ะ
ไปนำกันก็เข้าแล้วมาพี่มาพี่เห็นเฮาอยู่ห่างหน้าน่ะเขาย่าง
เอาผู้เขาลัดลงผู้เจ้าใช้เขาเห็นเฮาแล้วเขาเว้นว่าซั่นนะ โอ้ย เอาไว้ทางนี้ก่อนย่านเห็ดมันหมู่ใหญ่ มองไฟบ่ใหม่ เอาเพื่อมองไฟบ่ใหม่ก็คือกัน บ่จะไฟใหม่
เด้แล้วพวกจุ่มเดียวมันพอเสียเห็ดแล้วมาแกงน้ำใจ
ติบข้าวเฮาอยู่ไหน ติบข้าวเฮา
ส่องเบิ่งก่อนเด้อ ส่องเบิ่งทางนี้แล้วพี่น้อง
ช่องอะไร
อ่ะ เจ้าสาวก็จะมาใส่ชุดแนวนี้บาดนี้ ฮะ
อันนี้จานมากินข้าวปุ้นนะ
บ่
จานใหญ่
เขาว่าสันข้าวก่อนบ่
ข้าวเด้อ กินข้าวกันเด้อ
ค่อยมีที่สันก่อน สันก่อน
คือจังว่า พากันนัดกันใส่สีขาวอะดิ
แม่นบ่ ย่อยมันเสาป้าลงกินข้าวนั่งอยู่ลง
อันกินข้าวกันพี่น้อง
ได้เบาเอื้อ
โดย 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 กำลังพากันกินข้าวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเข้าไปผูกแขนบ่าวเสือเนาะ อยู่ทางด้านในพุ้นแหละ พาขวัญเพิ่นก็ตั้งไว้แล้ว อยู่ในผู้เฮ็ดเจินเทินอยู่ งามเพดานชุเพิ่นนี่เด้ เอาดอกไฟตอนนี้บ่ได้เปิดบ่ หรือว่าแนวใด เดี๋ยวตัวนี้ ฮะ คือสิมาเสียไวว่าแท้
เออ เขาได้ดอกแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว
เออ ดอกไม้อันนี้เนาะ ผู้เฒ่าก็ทางด้านในพุ้นแหละพี่น้องเต็มอยู่ สาวลอย เขาได้เห็ดปวกแซวๆ คือว่าเจ้าก็ได้นำเขาผู้
เป่าเค้ก
เออ ปีนี้เจ้ามันแตก 200,000 คือเก่าเด้อ คลิปนั่น <laughs> อ้าว จูดก็ออกคือเก่า เออ
เออ ไปซื้อ ไปละทงน่ะ ไปโลด ไปเฒ่าไปหาเขาโลด
เฮ้ย ขอเงินแน่ กินข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง กินแท้กินว่า มีงานนี้กินแต่ข้าวปุ้น
ไง หากินเค้กเขาอะ
เราบ่อยาก อ่ะ กินบักน้อยกิน มื้ออื่นจึงได้มีแฮงย่างสองรอบสามรอบ
สามจับ
สามจับ
ย่างไปโคกได้มื้ออื่น
จังว่า เดี๋ยวสิกลับไปผูกแขนพี่น้อง ป๊าดโธ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
บ้านดี เรามีพิธีวิวาห์
เปิดเพลง
<laughs>
แม่ก็อย่ายอม แม่สี แม่สีอย่ามองอย่างนั้น คุณแม่ก็ไปรับสามีมา
มาเร็ว เจ๊
สาวน้อย
บ่อาย
จะมาอยู่ที่ขาดจุกูอีหยัง ไปไสก็ไป
เจ็บ
มึงเอาขา
ผัวแม่เองครับ เรา
เอาล่ะ
คิดเอาล่ะ
ลูกกินปลาน้อยเบย
น่ะ บ่คือกันกับแม่
โอ้ย ที่โต๊ะ นั่นบังอีกแล้ว สู้ เอ้า ใกล้ก็บ่ได้ บังแล้ว
วันเกิดบ่าวเสือ
บังแล้ว
ลูกหลับไรเบรกคืนแล้วเนาะ
อะไรก็ เช็ดกล้อง
ถามมาสู ที่จริงนะคุณแม่ไม่ได้ถาม มันกัดคุณแม่ อะไรหลาน
พอแล้ว พอแล้ว
เออ มึงเนี่ยเรายืดนิ่งแล้วแข็งกันนั่นน่ะ เออ แล้วแข็งเลยน่ะ เจ้าเบิ่งนั่นน่ะ เออ
ตามมาพี่ มาทางกลางพี่ มาเป่าเค้กนำบ่าวเสือเลย
แล้วหลายคนบ่าวเสือเนี่ยเด้อ
กะลิเย่บ่เอาเด้อ
อำลา เขาเจ้าว่าเค้กนั่นคือเค้กแต่งงานนี่สามชั้นพู้น
ข้างล่างเป็นเยลลี่มันก็เลยเจื่อยลง
<laughs>
เป็นเยลลี่มันก็เลยเจื่อยลงค่ะ
อ๋อ
มันไม่แข็งแฮงอะนะ
อ๋อ อ๋อ โดย อ๋อ โดย
มันเป็นแบบที่เตี้ยนะ
เอาเค้กไปใส่ตัว
โอ้ย เร็ว
โอ้ย เรื่อง
สินั่ง
โอ้ย เร็วแน่ ไป
ทุกช่องนับตั้งแต่ช่องวันยันช่อง 9 ช่อง 11
ถ้าเปิดประตูบ่ก็สิได้เบรกเนาะทุกคน
เทียนสิเบิดแล้ว
คนเสื่อมอะ
ปิด
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อก็สิได้เบรกไว้ก่อนละกัน เบิดสุผู้สุคนเนาะ จะไปผูกแขนเพิ่น
ร้องเพลงกันยัง Happy birthday
to you.
อำมาลา คีย์นี่บ่แม่น คีย์นี่บ่แม่น Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday To you.
สุขสันต์วันเกิดบ่าวเสือเด้อ
ครบรอบ 35 ปี
ไปไหมครับ
โอ้ย ตัวกลางนะคือมีเงินดอลลาร์
เอิ้นขอบคุณพี่อิ๋วนะคะ เพิ่นว่าฝากผูกแขนบ่าวเสือ เพิ่นว่า อันนี้จ้างหอมแก้มบ่าวเสือ เพิ่นว่า
โอ้
เฮ้ย หอมคือบ่เห็นแต่คือหมูเห่าพี่
เออ
เดี๋ยว ค่อยร่ำค่อยรวย ค่อยร่ำค่อยรวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ผลบุญที่ได้สร้างจงเกิดขึ้นวันนี้และก็วันหน้านะ
สาธุ
สาธุ สาธุ
นะคะ
บ่มีผู้จ้างให้หอมแก้มบ่ อิจฉาอีกแล้วสิ มาเลยแม่ผูกแขน
มาเลยแม่
อ้าว พาขวัญอยู่ไส พาขวัญอยู่ไหนบ่
เป่าเค้กแล้วก็ผูกอีกได้ เจ้าเมื่อก็ผูกอีกได้ มาบ่าย 3 เทื่อ
เฮ้ย มาในส่วนหารายได้พิเศษที่กูน่ะเด้
รอบเด้อกับผูกอีกรอบ
ส่วนหารายได้พิเศษ
เอาเฮ้ย มีเงินหน่อยอยู่
พี่ พี่ พี่
เอามา
มีเงินหน่อยนะมาผูก
ผูกแค่พันแค่ก็ได้
มันอย่าเจียดเนาะ
ยัดเยียดอย่างนี้อยู่
เบิ่งนะพี่น้องว่าผู้ใดผูกหน่อยหรือผูกหลาย
เสื้อก็เด้อ ก็เด้อ
กับข้าวก็หลายอย่างอยู่ กินกับเพื่อสิลูกได้
กระปุ้นกินสองจับหนึ่ง
ยำโตกับน้ำตุยกินผู้เดียวจานนั่นน่ะ
แล้วตุยเข้าไป เข้าไป
กินผู้เดียวก็เต็ม
ขายด่าขายตากันอีกแล้ว
ลาบเป็ดกับน้ำตุยได้กินนั่นน่ะ เขาซดน้ำต้มเป็ดหน่อยเดียว
ก็จานหนึ่ง
ไปนี่กินหลายมา
เออ
ผูกดิ
ใช่ไปหมูแกงมา ลุงเกลือแล้วหมูนะบุญมานะ ทำอะไรกินหลายๆ
จนมันไปขี่ออกเลยเด้ตัวนึงเนี่ยมันติด
น้ำต้มนั่น
อะไรยังหาเสือ
เราจับเอามีดด้วยค่ะ
มีดกระซ้าหนึ่งเอามา
มีดกับจานเนี่ยมา
เอา
ไปแล้ว
กล้องหลายปานนี้บ่กล้ารับหรอก
มีคนแอบ
พี่เอามาเลยพี่ พี่
นี่ก็ยังไม่ยุ่งยุ่งยังยัง
ผูกแต่เฮิงอยู่กับมาแล้วสิมาเบียดมาเบียด
เออ
ก็ได้ห้อง
อีหยัง
อีหยัง อีหยัง
ให้พรก็แฮงๆ ก็ได้ จะคือว่ากระซิบกัน
เขาบ่อยากเว้าดังเลย ย่านทางอื่นได้ยิน
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากอะ
เนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน
เฮ้ย เจ้าเบิ่งเลยนี่
ไอ้แก้วมาแต่โดนเลยนี่
ป้า พี่น้อง
บ่เห็นน่ะ
โอเคแล้วทุกคน คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ไปแล้วพี่น้อง พูดพาขวัญเพิ่นตั้ง
ฝนลงเม็ด
โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้ว เร็วๆ เร็วๆ
พาขวัญนั่น เจ้าขึ้นเฮือนใหม่แล้ว คือว่าสิลากขึ้น สิลากขึ้นได้อยู่แล้วบ่ ขวัญน้อยนะ ยัง เออ เอ้า บ่แม่นจองข้อย ของอา อันนี้นะ <laughs> ของอา อาเขื่อน นี่แหละพี่น้อง
มาเด้อ เค้กเด้อ
ไปแล้วเด้อ สุขสุขคน